สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ในการเล่น Pick a Deck ก่อนเพื่อนเลยนะจ๊ะ คลิปในวันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่า ใครที่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่เมื่อแรกพบนะคะ แล้วก็มาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะกองแรกคุณด็อกสีขาวกองที่2คุณแคกกองที่3คุณด็อกสีดำนะคะ กดพอดหยุดเลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะจ๊ะ กองแรกนะคะ คุณด็อกสีขาวจะมาบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองแรกนะคะ ธาตุและราศีของคุณและเขานะคะ ดวงเป็นแบบ general reading นะคะ เข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลิน นะคะ ไม่จริงจังไม่ซีเรียสหรือว่าไม่นำการทำนายดวงนะคะ การเล่นเกม Pick a Deck ไปตัดสินเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ความรู้สึกเป็นแบบ vice versa นะ บางคนบางท่านเนาะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Queen of Cups Knight of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Ace of Swords นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ความรักความสัมพันธ์ คุณและเขาพบเจอกันนะคะ เขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แต่เหมือนกับคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ หรือว่าสถานะคุณคุยกับเขายังไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูคร่าวๆแล้วนะคะ น่าจะเป็นการติดต่อพูดคุยกันด้วยโซเชียลออนไลน์ต่างๆ ยังไม่มีสถานะใดๆเกิดขึ้นนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ย คือเขาเป็นคนที่แบบอยู่ดีๆก็เหมือนกับว่า พบเจอคุณโดยบังเอิญนะคะ อาจจะเจอกันด้วยโซเชียลแอปพลิเคชันหาคู่นะคะ บางคนบางท่านก็ถูกอกถูกใจกันแล้วนะคะ ก็มีความคาดหวังนะคะ มีการจีบ มีการคุยนะคะ สานสัมพันธ์กันเกิดขึ้น มีการบอกรักบอกชอบนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนเนาะ คือคนคนนี้มีพลังงานคล้ายๆ คนที่มีอายุมากกว่าคุณได้นะคะ หรือว่าอายุเท่าๆกันกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุยกันไปก็สถานะยังไม่ชัดเจนนั่นแหละนะคะ แต่ความในใจแล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ อยู่ในสเปคของเขานะคะ แต่ว่า เขารู้สึกว่าเขามีความสุข แต่ว่าณตอนนี้เขาอาจจะคุยหลายคนนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นรักแรกพบนี้ เขาคนจะเป็นคุณอาจจะเป็นรักแรกพบของเขานะคะ แล้วก็คนอื่นๆด้วยเนาะเขามีพลังงานคล้ายๆคุยหลายคนหรือตัวคุณเองคุณอาจจะคุยหลายคนก็ได้นะ เป็นคนทางไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ มีการติดต่อสื่อสาร กันนะคะ แล้วก็มีความที่อยากจะผูกพันในเรื่องของการที่แบบ เป็นแฟนกันจริงๆในอนาคตเนาะ ความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่า คุยกันไปสานสัมพันธ์กันไปนะคะแต่ว่าไม่เปิดเผยสถานะนะคะ เขาอาจจะไม่เปิดเผยคุณนะคะในโลกโซเชียลต่างๆนะคะคุณอาจจะไม่มีตัวตนเลยก็ได้แต่เขาบอกว่าเขารักคุณแล้วก็ชอบคุณตั้งแต่เมื่อครั้งที่แรกเห็นเลยนะคะ คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่สเปคเขาอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์หรือว่าการใช้ชีวิตของคุณเนาะแล้วก็คำพูดคำจาแล้วก็ความรู้สึกความนึกคิดนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าบอกว่าเป็นรักแรกพบนี้ น่าจะเป็นรักแรกพบของคุณมากกว่านะคะไม่ใช่ของเขาเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะคุยหลายคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ take action ของคนคนนี้ เขาจะทำอย่างไรกับคุณบ้างนะคะคนทางไกลเนี่ยนะคะ The Devil นะคะเขาอยากผูกพัน ลึกซึ้งกับคุณมากกว่าการ พูดกันคุยกันแค่นั้นนะคะเดี๋ยว จะมีการตัดสินใจนะคะโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ว่า เขากับคุณเนี่ยนะคะความรักมันจะเป็นอย่างไรต่อไปดีนะคะไม่ใช่คุยกันมานานคิดถึงกันโหยหากันบางคนบางท่านเนาะ เหมือนกับว่าอยากจะเจอกันแล้วนะช่วงเวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่มันเหมาะสมนะคะด้วยโควิดด้วยนะคะด้วยการเดินทางด้วยนะคะบางคนบางท่านก็ คุยคบอยู่กับคนทางไกลนะ เป็นความรักแบบรักออนไลน์รักโซเชียลแล้วก็รักแบบ long distance นะคะระยะทางที่มันห่างไกลกัน นะคะอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงนะคะแล้วก็โหยหาซึ่งกันและกันอยู่นะคะ บางคนบางท่านก็อยากจะผูกพัน ในเรื่องของการเป็นครอบครัวนะคะรู้สึกว่า คุยกันแล้วมันมีความสุขเนาะชีวิตนะคะปัจจุบันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะคือไม่ต้องมีการจัดพิธีรีตองอะไรมากนักนะคะหาก คุณกับเขารักกันชอบกันเนี่ยเขาบอกว่า ก็ขอให้แบบ มาอยู่ด้วยกันเลยหรือว่า มีอะไรสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเลยนะคะยังไงก็โตๆกันแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะนะคะยังไงนะคะก็คือ เขาก็อยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคุณนะคะบางคนบางท่านเนาะ เรามาดูกันสิว่า เขามีความจริงใจกับคุณมากแค่ไหนนะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความจริงใจกันมากแค่ไหนนะมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะกับคนคนนี้นะคะรักแรกพบของคุณ นะคะเขาตกหลุมรักคุณเนี่ยนะคะ จริงได้ไหม Strength คุณจะต้องมีการที่แบบว่าพิสูจน์รักบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อความชัดเจนนะคะ แล้วก็ การที่คบกันกับคนโซเชียลออนไลน์ต่างๆมันจะต้องเหมือนกับว่า คุยกันนานๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าศึกษาคบหาดูใจกันไปนานๆอย่าเพิ่งแน่ใจแน่ชัดนะคะว่า เขาจะมาเป็นอนาคตมาเป็นคู่ครองมาเป็นภรรยามาเป็นสามีของเขาเพราะว่าเหมือนกับคุณกับเขาคุยกันสถานะยังไม่ชัดเจนเลย The High Priest The Hierophant อาจจะรู้สึกว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณอะนะคะในความเป็นเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับมันมีระยะทางนะคะมันมีความที่แบบมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ อาจจะยังไม่ได้ก้าวก่ายกัน ในด้านของการโซเชียลเนาะไม่ได้เหมือนกับว่า โพสต์ว่าคบกันคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นเพียงการเริ่มต้นนะคะเมื่อไหร่นะคะก้าวแรกแห่งการเริ่มรักกันคุยกันแบบจริงจังอ่ะ คือจะมีการเดินทางนะคะมานัดเจอกันนะคะไปทานข้าวนะคะแล้วก็คบคุยกันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่2แห่งการที่แบบว่าเปิดใจคบกันนะคะจะมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะเมื่อไหร่ที่มีการนัดแนะเจอกันนะคะจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากกว่านี้นะเขารักคุณแล้วก็ชอบคุณเขารู้สึกว่าคุณก็ น่าจะเป็นสเปคของเขาที่สุดแล้วนะในบรรดาที่เขาได้คบได้คุยหลายคนนะคะบางคนบางท่านเหมือนกับว่า เป็นขั้นตอนที่ระดับ3ระดับ4ระดับ5ไปแล้วอะที่คุยกันมานานๆจนแบบว่าชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่ว่าในเรื่องของโซเชียลอะไรประมาณนี้เขาก็ยังไม่เปิดเผยนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะ หากเขาจะจริงใจกับคุณจริงจังกับคุณเนี่ยเขาจะ take action อย่างไรบ้าง มามอบความรักให้นะจ๊ะ เนี่ย Knight of Cup เนี่ยเดินทางมามอบความรักให้นะคะมีการพัฒนา ความรักไป หลายๆขั้นตอนเลยทีเดียวนะคะมีการพิสูจน์ความรักด้วยนะคะมีการที่แบบว่า คิดทบทวนไตร่ตรองในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะ กว่าจะชัดเจนได้น่าจะคุยกันนานอยู่นะคะถ้าแบบว่าเมื่อไหร่ที่มาเจอกันเนี่ยมันน่าจะชัดเจนมากกว่านี้เพราะว่าณตอนนี้คุณกับเขาคุณอาจจะ เหมือนกับ มีพื้นที่เป็นของตัวเองหรือว่ายัง รักความ เป็นอิสระอยู่นะคะแล้วก็ยังอยากจะโสดอยู่นะคะณตอนนี้คุณอยากจะคุยแล้วก็อยากจะให้เขาชัดเจนมากกว่านี้นะคะเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์มันน่าจะเป็นไปได้นะคะเขาก็อยากชัดเจนกับคุณนะคะ ในอนาคตเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงของที่แบบว่าจะต้องคุยแล้วก็ศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนนะคะเชื่อว่า จะมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า จะได้มีคนรักกับเขาสักทีจะได้สละโสดสักทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณกับเขา จะได้เป็นแฟนกันเป็นเนื้อคู่กันไหมในอนาคตนะคะถามดูแม่แอนเจอร์นะจ๊ะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ ออกมา Children หาก ท่านใด นะคะมีพลังงานคล้ายๆที่แบบว่า Children อ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบ คล้ายๆความรักนะคะรักแบบบริสุทธิ์นะรักแบบใสๆแบบ พ่อรักลูกแม่รักลูกอะไรประมาณนี้คือไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ heart to heart conversation นะคะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณ แต่ว่าณตอนนี้นะคะมันอาจจะเป็นความที่แบบว่ายังไม่ชัดเจนเนาะ feel yourself เนี่ยนะคะเขาไม่สามารถที่จะชัดเจนมากกว่านี้ได้นะคะเพียงแค่ได้คบได้คุยแล้วก็ศึกษาคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ first รักแรกพบจริงๆด้วยนะจ๊ะ คุณและเขาเป็นรักแรกพบจริงๆด้วยเนาะก็ลองคบกันไปนะคะศึกษากันไปนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองแรกนะจ๊ะไม่มีอะไรมากมายกับรักแรกพบนะคะยังไม่มี passion ใดๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองแรก เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกในใจของเขากันนะคะ หาก มีเรื่องราวที่คุณสงสัยนะคะคุณสงสัยอะไรคุณอยากให้เขาบอกอะไรกับคุณ Finding to love ตามหารักแท้ คุณอาจจะเป็นรักแท้ของเขาก็ได้นะ Charming Lady Tiger แม่เสือสาวแม่พราวเสน่ห์คุณน่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์นะคะแพรวๆดึงดูดเขาเนาะ Don't I phrase อย่าฝืน หากรักกันชอบกันก็อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองนะจ๊ะ Can you accept รับได้ไหม พลังงานของเขานะคะเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะ ไม่ชัดเจนนะคะ So what can you do หลงกลเธอแล้วทำไงได้ เขารักคุณแล้วก็ชอบคุณนะคะคุณอาจจะมีเหมือนกับว่าเสน่ห์ที่มันแปลกนะคะไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นหรือว่าไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นทำให้เขาสนใจคุณนะคะ เขาอยากจะสานสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตนะจ๊ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะจ๊ะ กองไพ่กองที่2คุณแคทนะคะ คุณแคทจะมาบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2ใครที่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบ เรามาดูนะคะธาตุแล้วก็ราศีของคุณและเขานะคะ The Empress คนที่เกิดในวันศุกร์อีกแล้ว The Magician คนที่เกิดในวันพุธ The World นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์ราศีไม่ออกมาเลยอะนะคะ ออกแต่วันนะ เดี๋ยวเรามาดูราศีก่อนนะคะราศีอะไร สี่คทา ธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดท ราศีพิจิกความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา พลังงานคล้ายๆคุณกับเขาเป็น ภรรยาเป็นสามีกันแล้วเป็นคนในครอบครัวกันแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า มีการจบกันอะจบกันแบบ จบความรักความสัมพันธ์กันหรือว่าเลิกกันหรือว่า แยกจากกันนะบางคนบางท่านเป็นคนคบคนคุยกันก็เหมือนกับไม่ได้คุยกันอะไรประมาณนี้เหมือนห่างๆกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณและเขารักกันชอบกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่า อาจจะเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันปิดกั้นความรู้สึกของคุณกับเขาไว้นะคะเขาอาจจะถ้าเป็นพลังงานของคนที่คบที่คุยกันเนี่ยนะคะยังไม่เปิดใจ 100% นะคะหรือว่าไม่เปิดเผยสถานะ นะคะว่าเขากับคุณคบกันคุยกันนะคะรักกันชอบกันนะคะ พลังงานคล้ายๆคุณไปคบไปคุยอยู่กับ คนทางไกลนะจ๊ะ The Devil หรือว่าภรรยาสามีของคุณเนี่ยอยู่ ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างประเทศได้นะ เหมือนกับว่า เขา มีการช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าประคับประคองคุณช่วยเหลือคุณมาเรื่อยๆบางคนท่านก็เป็นแฟนกันนะคะแล้วก็ แฟนอยู่เป็นชาวต่างชาติเนาะก็มีการโอนเงินอะไรมาให้คุณที่เลือกกองไพ่กองที่2นะแต่ว่า อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะประมาณนี้นะ เป็นรักแรกพบไหมนะคะ มองว่า พลังงานของคนที่เลือกกองไพ่กองที่2เนี่ยน่าจะเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ มีความรักมีความสัมพันธ์มาแล้วแล้วก็มาเจอคนเนี้ยนะคะ ชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเขา มาช่วยเหลือคุณดูแลคุณในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นการที่แบบคุณไม่ได้ไปอยู่กับเขานะคะแต่ว่ามีการติดต่อพูดคุยกันสม่ำเสมอนะคะเป็นแฟนกันเป็น ภรรยาสามีกันนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เขารักคุณตั้งแต่เมื่อแรกพบหรือเปล่านะคะ คนคนนี้นะ Queen of Pentacles น่าจะเป็นความรักที่เขาคิดว่ามันมั่นคงนะคะสำหรับบั้นปลายชีวิตของเขานะคะ พลังงานคล้ายๆคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่โดดเด่นดูดีมีเสน่ห์นะคะ เดอะสตาร์เนี่ย ราศีกุมเนาะ เหมือนกับคล้ายๆเขาอกหักแล้วก็ผิดหวังมาแล้วก็มาเจอคุณนะคะได้มาพูดคุยแล้วก็สานสัมพันธ์กับคุณแล้วก็มีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะพลังงานคล้ายพ่อม่ายแม่ม่ายเลยนะคะคนที่เลือกกองไพ่กองที่2หรือว่าเขาเองก็ได้นะคะ เขามามอบความรักให้แก่คุณช่วงแรกๆอ่ะ มันก็เป็นความรักนั่นแหละนะคะเป็นเหมือนกับว่าฉันหนุ่มสาวที่ชอบกัน ปกตินะแต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนนะคะแต่ก็เหมือนกับเขาก็รักคุณเนาะ คุณอาจจะไม่ใช่รักแรกพบของเขาแต่ก็เป็นความรักที่เขาอยากจะมั่นคงนะคะเขาจริง อยากจะจริงใจด้วยอยากจะใช้ชีวิตคู่บั้นปลายชีวิตด้วยอะไรประมาณนี้นะ อนาคตความรักความสัมพันธ์น่าจะเหมือนกับว่า อยู่ห่างไกลกันเนาะนะคะ เขาน่าจะไปทำงานต่างประเทศหรือไม่ก็เป็นคนไทยที่ทำงานในต่างประเทศนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เกิดความระแวงกันเล็กน้อยเนาะ ระแวงสงสัยว่าเขาจะไปรักใครชอบใครถ้าห่างกันกับคุณนะคะมันเป็นความรู้สึกความระแวงของคุณเองคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะแต่เขาก็ยังรักคุณนะคะยังมีคุณอยู่เสมอจริงๆแล้วอ่ะ <coughs> เขาอยากจะให้คุณเชื่อใจเขานะคะ ว่าคุณอยู่ในใจเขาเสมอแม้ว่าจะห่างไกลกันเพียงแค่ไหนไม่ว่าเขาจะไปทำงานที่ไหนต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะคนคนนี้ก็เหมือนกับว่า คือในชีวิตของเขาอ่ะ คุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณกับเขาเป็น เนื้อคู่กันไหมเอ่ยนะคะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ แม้จะไม่ใช่เป็นรักแรกพบแต่ก็ เป็นความรักที่บั้นปลายชีวิตจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ New Love เป็นรักครั้งใหม่บางคนบางท่านก็เป็นความรักครั้งใหม่ นะคะ อาจจะหมายถึงคุณเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมานะคะแล้วก็มาเจอความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะเป็นรักใหม่เนาะ Very soon เนี่ยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบพัฒนากันได้ต่อไปนะคะ Wedding บางคนบางท่านก็อนาคตอาจจะมีการแต่งงานกันหรือว่าวางแผนที่จะแต่งงานกันใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ น่าจะเป็นเนื้อคู่นะคะเนื้อคู่ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่2เนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหากคุณสงสัยระแวงในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2 This second will have only us วินาทีนี้จะมีแค่เรา เหมือนเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ Can you forgive me ให้อภัยฉันได้ไหม บางคนบางท่านเนาะเหมือนกับ what status สถานะอะไร สถานะยังไม่ชัดเจนเนาะแต่ว่ามีความรักความสัมพันธ์กันที่แบบมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ She is valuable to the heart เธอมีคุณค่าต่อใจ This time ครั้งแรก น่าจะเป็นเหมือนกับว่าความรักที่แบบ ถึงแม้ว่าคุณกับเขา จะเป็นพลังงานที่แบบเคยใช้ชีวิตคู่มาแล้ว เคยแต่งงานมาแล้ว แต่พอมาเจอกันครั้งนี้ น่าจะเป็นความรัก ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วยในการบั้นปลายชีวิตของคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ ที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ รักกันชอบกันนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะจ๊ะคุณด็อกจะมาบอกอะไร ใครที่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่เมื่อ แรกพบนะจ๊ะพลังงานของคุณและเขา เป็นชาวธาตุใดราศีใด7คทานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ8ดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เดท ชาวราศีพิจิกนะจ๊ะความรักความสัมพันธ์คล้ายๆ คุณและเขาอ่ะ เหมือนกับว่าคุยกันมานานแล้วต่อสู้กันมานานแล้วนะคะทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับง้องแง้งกันมานานแล้วบางคนบางท่านก็ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกในใจนะคะ ที่มีต่อกันนะคะบางคนบางท่านก็ตอนนี้ไม่รู้อ่ะไม่คุยกันด้วย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันด้วย The Hermit นะคะ น่าจะเป็นการที่ อยู่ห่างกันอะนะคะเขาแอบส่องแอบมองดูคุณอยู่นะคะ ว่าคุณทำอะไรบ้างในแต่ละวัน อยากจะเข้ามาคุยนะคะ คนที่ตกหลุมรักคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนทางไกลพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ พลังงานของคนที่เคย แต่งงานมาแล้วใช้ชีวิตคู่มาแล้วนะคะ แต่ในความรู้สึกของคุณคุณอาจจะระแวงสงสัยนะคะ ด้วยคุณและเขาอาจจะยัง ไม่ได้มีความชัดเจนมากนักในความรักความสัมพันธ์นี้ แต่เขาตกหลุมรักคุณนะคะเขาคิดว่า เขาชอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นครอบครัวในอนาคตได้นะคะ เป็นความคาดหวังของเขานะคะ ที่มีต่อคุณ นะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีพลังงานที่แบบ เป็นเหมือนกับว่าทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ที่เขามองคุณแล้วมันมีความสุขมากนะคะ อยากเข้าใกล้คุณ อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการพลังงานของเขาบ้าง เขา นะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะ เขาอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ กับคุณนะคะอยากจะให้คุณเป็นภรรยาเป็นสามีในอนาคต The Empress ขึ้นมานะคะหรือว่า คนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะ คุณกับเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่อาจจะมีความโดดเด่นแล้วก็ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกในใจที่มีต่อกัน นะคะคือคุยกันแล้วก็เหมือนเก๊กๆอ่ะเก๊กความรู้สึกกักความรู้สึกไม่บอกนะคะทั้งที่รักกันแล้วก็ชอบกันเหมือนกับว่า เธอก็คุยกับฉันก่อนสินะคะถ้าเธอไม่ทักมาหาฉันฉันก็ไม่ทักไปนะแต่ว่า มีความรักนะคะที่อยู่ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างในนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะไปฟังเพลงนี้นะจ๊ะ พี่ฮิวโก้นะคะ เป็นความลับที่อยู่ในใจ นะคะยังไงก็รักกันชอบกันนะคะเขาตกหลุมรักคุณนั่นแหละนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะอนาคตความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คุยกันไปแต่เหมือนกับว่ากักความรู้สึกเนาะ นะจีบกันจีบกันอยู่นั่นแหละนะคะ คือไม่อยากแก่ใช่ไหมคือจีบกันไปเรื่อยๆนะคะยังไม่อยากจะชัดเจนยังไม่อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันหรือว่าเพราะว่าโควิดเนาะ อาจจะยังไม่เจอกันนะคะ มีความรู้สึกดีให้แก่กันแล้วก็มีความที่แบบว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแบ่ง safe zone แบ่งพื้นที่นะคะคุณและเขาเนาะ นะคะยังรักความโสดรักความเป็นอิสระอยู่เลยนะคะไม่เปิดเผยหรอกนะคะแต่ว่าคือชอบนั่นแหละนะคะรักนั่นแหละพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายนี้เก๊กใหญ่เลยนะจ๊ะต่างคนก็ต่างเก๊กนะคะ อยากจะมอบความรักให้นะคะอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปแต่ระยะทางมันห่างไกลกัน อาจจะเดินทางมาหากันไม่ได้นะตอนนี้นะคะแต่ยังไงซะนะคะ อนาคตนะคะ เป็นพลังงานคล้ายๆคุณไปคบไปคุยอยู่กับ คนที่รู้จักแล้วนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานอดีตนะคะ หรือว่าเป็นคนรักเก่าที่เคยคบเคยคุยกันนะคะคือเหมือนกับว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาแสดงว่า คุณอาจจะเคยคุยกันแล้วแล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณเขาก็ไม่มีใครเนาะแล้วเขาก็กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งนี้อาจจะเป็นความที่แบบว่าเขาอยากจะชัดเจนแล้วก็พัฒนานะคะ เขารู้ใจตัวเองแล้วนะว่าคนที่เขารักแล้วก็ชอบแล้วก็มีความสุขเวลาได้คุยเนี่ยน่าจะเป็นคุณมากกว่านะคะเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบนะคะยินดีด้วยกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะจ๊ะรักแรกพบรักแรกพบนะจ๊ะอนาคตน่าจะเหมือนกับว่า มันคือ ขึ้นอยู่กับความคิดแล้วก็การกระทำของคุณด้วยนะคะ ว่าจะสานสัมพันธ์กันต่อไปอย่างไรดีนะ มันเหมือนกับว่ามันอยู่ที่คุณสองคนนะคะ ไพ่ออกมาคือไพ่บอกไว้ว่า คือคุณกับเขาอ่ะเป็นคนที่รู้สึกดีๆแก่กันนะ แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณนะคะ แต่ว่ามีความเก๊กนิดนึงนะคะ ไม่บอกความในใจกันนะจ๊ะ คุยกันไปเรื่อยๆ สานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอนาคตความรักความสัมพันธ์ The Romance Angel อยากจะบอกอะไร Wedding นะคะ อนาคตจะมีการจัดพิธีแต่งงานกันด้วยนะ นะคะ trust นะคะ ขอให้เชื่อใจเขา เขาบอกอย่างนี้นะคะ คุณต้องเชื่อใจเขานะคะ Express your love เนี่ยนะคะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะจ๊ะ รู้สึกว่าดีมากเลยสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะจ๊ะ ขอให้สุขสมหวังนะคะ ขอให้ความรักนี้นะคะ จงเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณกับเขาได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ บ๊ายบาย